แล้วมาแล้วดีครับอืมอุ๊ยอะไรอ่ะ ขอได้ป่ะ หู นี่ด้วยขอนะ เฮ้ย แน่ มีอีกแล้วพี่ขอ แน่งั้นให้พี่เหอะนะอืมอย่าเพิ่งกินอะไรเลยรอแป๊บหนึ่งโอ้ยยิงเลเซอร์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 เฮ้ยยิงเลเซอร์
อะไรอะคะพี่จิ้ม
ยิง
ทำอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคะอะไรคะอะไร
อะไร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  ทำอะไรพี่จิ้ม
ไม่มีอะไร
มีอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรอะไร
ไม่มีไม่มีบ้า
ฮะอ่านอะไรอะ
อะไรเดี๋ยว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 
บ้าบอ
อ่านอะไรอ่านอะไร
อ๋อเมนูอาหารไงทำมาใหม่
เมนูอาหารอะไรมีอะไรท่านก็ต้องรู้ด้วยสิเมนูอาหาร
เมนูเฮ้ย เฮ้ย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 
อะไรไหน
อะไรแล้ว
เฮ้ย
ไหนเมนูอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรไหนเมนูอุ้ยไม่ใช่เมนูอาหารแล้วล่ะ
อุ้ย พี่จิ้มพี่จิ้มจะยิง sniper เหรอ
เลเซอร์
อะไรพี่จิ้มจะยิงเลเซอร์ไหนไหนไหน
เดี๋ยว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 
ไหนไหนอ๋อพี่จิ้มอยากยิงเลเซอร์เหรอคะ
เปล่า
แต่ว่าจริงๆแล้วยิงแล้วน่าจะใสมากเลยนะคะคนยิงเลเซอร์มาน่าจะสว่างใสถ้าทาแป้งหน้าติดเลยอะ
อ๋อ
จริงดิ
จริงๆ
เอ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่จิ้มอยากอยากจะยิงเลเซอร์จริงๆเนี่ยถามได้นะคะแนะนำได้ค่ะ
อ
อืม
อืมอยากกินก็เปล่า
ไม่อยากเราก็ศึกษาไว้ก็คือแบบว่าอยากจะ
อ่ะ
พาพ่อไปยิงเลเซอร์อะไรเงี้ย
เออ
อย่ามาอำอย่ามาอำ
ตัวเองหรือเปล่า
พ่อเขาก็หน้าใสอยู่แล้วเขาทำ baby face ตลอดเวลา
อย่างพ่อเนี่ยต้องทำ mommy face แล้วล่ะแบบพันหน้าไปเลย
เอา
อุ๊ยแต่ถ้าพี่จิ้มจะยิงจริงๆนะคะพอยิงออกมาแล้วเนี่ยพี่จิ้มก็จะดูหนุ่มขึ้นค่ะหน้าเนี่ยจะ
อืม
อืม
ใสขึ้นเด้งมากเลยค่ะแล้วก็จะหล่อขึ้นเป็นกองเลยค่ะ
ตกลงอยากยิงไหมคะ
อืม อืมไม่ได้อยากยิง
ฮะ
อ้าว
ไม่อยากกินลาโบชัวมาทำไม
ยิงเยิงอะไรเดี๋ยวก็หาพี่เป็นชาวสีม่วงหรอก
อืม
ไม่จริงเลยพี่จิ้มเดี๋ยวนี้ใครๆก็ยิงได้ผู้ชายเขาก็รักสวยรักงามไม่แพ้ผู้หญิง
จริงดิ
ใครๆก็อยากดูดี
อยากยิงป่ะเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาดิ
ทำไมอ่ะ
โทรหาพ่อ
โทรทำไม
ถามพ่อว่าไปยิงเลเซอร์ดีไหม
โอ้โห
เออ
ไม่ต้องไปถามพ่อแล้ว
อ่ะ อ่ะสรุปว่าอยากยิงใช่ไหมคะ
พี่ต้องทำไงเหรอ
เอา
ก็ไปยิงเลเซอร์นี่มันง่ายมากๆถ้าอยากรู้ถามเอ๊ะเอ๊ะจะพาไปปรึกษาคุณหมอค่ะเพราะว่าคุณหมอจะบอกได้ว่าผู้ชายกับผู้หญิงยิงเลเซอร์แตกต่างกันยังไงและเลเซอร์แบบชนิดไหนที่เหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
เออ
อ่า
อืมทางนี้น่าสนใจมากถ้าอย่างนั้นไปปรึกษาคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอทัศน์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่จิ้มอะค่ะเขาอยากจะหล่อค่ะแล้วเขาก็สนใจที่จะทำเลเซอร์ค่ะคุณหมออยากทราบว่าเลเซอร์ของผู้ชายเนี่ยชนิดไหนที่เหมาะกับผิวหน้าของผู้ชายคะ
อืม
เราก็จะใช้ตัวเครื่องที่ไม่ได้แตกต่างกับในคุณผู้หญิง เพียงแต่อาจจะมีการปรับค่าที่แตกต่างกันบ้าง
ค่ะ อ๋อ
นะฮะนั้นสามารถใช้ได้เช่นกันครับ
อ๋อเพราะว่าผู้ชายบางคนอาจจะหน้ามันรูขุมขนกว้างก็ต้องเลือกให้เหมาะสมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
อืมค่ะแล้วอย่างในปัจจุบันนี้นะคะผู้ชายเขาจะชอบเขินๆนะคะอย่างพี่
เอาพี่จิ้ม
เอ
จิ้มเนี่ยแหละ
นี่แหละ
อ
ค่ะคือตอนแรกนี้เขาไม่ยอมบอกพวกเราว่าเขาจะมาเลเซอร์
ค่ะ
อ่าฮะ
คือเหมือนกับว่ามันจะดูเป็นผู้ชายที่รักสวยรักงามเกินไปหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก็พบว่าเดี๋ยวนี้นะฮะผู้ชายนี่แหละ มาเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าก็เริ่มสนใจดูแลตัวเองการเข้าฟิตเนสบ้างนะฮะหรือว่าก็มีการดูแลผิวหน้านะฮะเพื่อว่าในหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อเรารูปร่างหน้าตาดีเนี่ยก็อาจจะส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ส่งเสริมบุคลิกภาพ
ใช่เพื่อนเอ๊ะบางคนไม่ได้เป็นดารานะคะเป็น
ถูกต้อง
เออ
คนที่มีอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานธรรมดาทั่วไปเลยเขาก็อยากที่จะหล่อเหมือนกันเพราะว่าถ้าหล่อเนี่ยเป็นใบเบิกทางที่ดีในทุกๆ
การ การ
ใช
อาชีพ
เอ่อ่การติดต่อประสานงานอะไรมันดูแล้วมันดูสดชื่น
ถูกต้อง ถูกต้อง
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าผู้ชายดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกเป็น
นะฮะ
ไม่
เรื่องที่น่า
ไม่ไม่
ต้องอาย
ส่งเสริม
แปลก
แล้วใช่
ไม่ต้องอายแล้วนะคะ
แหมงี้ก็สบายใจหน่อย
นี่ ใช
ครับผ่ม
อ้าววันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอสำหรับความรู้ดีๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ะ
ครับ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้